พุทธสาวกแล้วก็พุทธสาวิกานะครับ พุทธสาวกที่พี่นำมาให้คุณได้เรียนในวันนี้นะมีอยู่ทั้งหมด3องค์ด้วยกันนะประกอบด้วยพระอัญญาโกณฑัญญะพระมหากัสสปะและพระอานนท์นะครับทีนี้มันมีเลขหนึ่งมันเกินมันขาดอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งนะพี่ขออนุญาตมาเป็นเลขหนึ่งตรงนี้แล้วกันเนาะ นะครับมันมีติ่งหัวมันอยู่นิดนึงนะครับตัวมันขาดไป <laughs> ตัวมันขาดไปขอไปตรงนี้ มาจับคู่ดีกว่านะมาจับคู่ดีกว่านะว่าเด็กๆนั้นจะสามารถจับคู่ได้ถูกต้องหรือไม่นะครับเราจะมาเริ่มต้นกันที่พระภิกษุรูปแรกก่อนนะครับพระภิกษุรูปแรกนั้นคือใครไปไม่ได้ครับนอกจากนี่เลยฟืบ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 นี่ชึบ นะฮะ พระภิกษุรูปแรกก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนั่นเองนะครับสำหรับพระอัญญาโกณฑัญญะครับถือว่าเป็นพระภิกษุรูปแรกในพุทธศาสนานะที่ ได้รับการบวชนะครับด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทานะครับแล้วก็ในวันที่ท่านดวงตาเห็นธรรมนั้นนะครับก็คือวันที่พระพุทธเจ้านั้นทรงแสดงหลักธรรมที่ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตน นะครับธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับ โดยนะพระองค์ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะครับหลังจากแสดงธรรมจบนะพระยาโกณฑัญญะก็ดวงตาเห็นธรรมจึงขอออกบวชนะครับพระ ญาโกณฑัญญะครับจึงได้กลายเป็นพระภิกษุรูปแรกในพุทธศาสนานะครับนอกจากนั้นครับพระอัญญาโกณฑัญญะเองนะท่านเคยเป็นพราหมณ์มาก่อนแล้วก็ได้เป็นพราหมณ์ที่อายุน้อยที่สุดครับที่ได้เข้าไปทำนายพุทธลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะในตอนวัยเด็กด้วยนะครับรวมถึงท่านยังได้เป็นอาจารย์นะสอน เรื่องราวนะครับในคติทางพราหมณ์เนี่ยให้กับเจ้าชายสิทธัตถะด้วยนะครับ แล้วก็พระอัญญาโกณฑัญญะครับได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้านะครับว่าเป็นเอตทัคคะนะ เอตทัคคะนะครับ ด้านผู้ทรงรัตตัญญูครับ ผู้ทรงรัตตัญญู นะแปลว่าเป็นผู้ รู้ก่อนนะเป็นผู้รู้ก่อนนะครับ จบพระอัญญาโกณฑัญญะครับต่อมาพุทธอุปถากครับแน่นอนนะคนที่เวลาพระพุทธเจ้าไปไหนเราก็มักจะเห็นท่านไปด้วยก็คือพระอานนท์นั่นเองนะฮะ พระอานนท์นะถือว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องนะกับ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับแล้วก็นะครับท่านยังเป็นสหชาตินะครับที่เกิดในวันเดียวกันกับเจ้าชายสิทธัตถะด้วยนะครับ ท่านออกบวชนะในคราวที่พระพุทธเจ้านั้นเสด็จ ไปโปรดพุทธบิดานะที่ กรุงกบิลพัสนะครับได้โดยบวชพร้อมกับพระเทวทัตนะแล้วก็พระอนุรุทธะรวมถึงพระอุบาลีด้วยนะครับ โดยนะครับพระอานนท์นะครับได้รับคัดเลือกนะจากเหล่าพระภิกษุนะไม่ทำหน้าที่ในการดูแลพระพุทธเจ้านะครับด้วยความที่นะครับท่านเป็นสักยวงศ์นะท่านเป็นเจ้าชายเหมือนกันนะท่านเป็นญาติกันนะครับท่านก็น่าจะ รู้ใจกันนะครับแล้วก็เลยเลือกนะพระอานนท์นะครับซึ่งพระอานนท์เองนะก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีที่สุดนะครับจนพระพุทธเจ้านั้นเสร็จเสด็จดับขันธปรินิพพานนะครับพระอานนท์นะถือว่าเป็นพระภิกษุนะครับรูปเดียวที่ยังไม่ได้ตรัสรู้ในขณะนั้นนะครับตอน การสังคายนาครั้งที่1นะครับซึ่งพระอานนท์นะเป็นพระที่ บรรลุพระอรหันต์นะครับใน อากัปกิริยาที่แตกต่างกว่าภิกษุรูปอื่นเพราะพระภิกษุรูปอื่นนี่นะครับ ไม่ยืนก็เดินไม่เดินก็นั่งไม่นั่งก็นอน แต่ของพระอานนท์เนี่ยกึ่งนั่งกึ่งนอนกึ่งนั่งกึ่งนอนคือท่านเนี่ยนะฝึกมาหลายวันแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าร่างกายมันเริ่มเหนื่อยล้าแล้วท่านก็เลยเอนตัวลงนอนครับคือในจังหวะที่ท่านนะครับ ขาพ้นจากพื้นหัวกำลังจะถึงหมอนท่านก็บรรลุอรหันต์นะครับ และท่านนะก็มีอายุ120ปีนะในวันที่ท่านจะเสด็จดับขันธ์นะครับท่านก็อธิษฐานให้ร่างกายของท่านนะครับกระดูกของท่านตกมาสองฝั่งของแม่น้ำโรหินี แล้วก็ท่านเนี่ยนะขอให้ร่างกายของท่านเนี่ยเผานะครับในอากาศ นะครับและแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับส่วนข้อนี้ครับอันสุดท้ายแน่นอนก็คือในส่วนของนะครับพระมหากัสสปะนะซึ่งผู้เป็นประธานการสังคายนาครั้งที่1นะครับสำหรับพระมหากัสสปะนั้นนะครับเกิดในตระกูลพราหมณ์ครับเกิดในตระกูลพราหมณ์นะครับ โดยนะชื่อเดิมของท่านชื่อว่าปิปผลินะครับท่านเนี่ยนะเป็นคนที่สนใจในเรื่องของหลักธรรมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยท่านนะจะต้องทำหน้าที่ของลูกนะครับท่านก็เลยต้องแต่งงานนะครับตามที่บิดามารดานั้นได้หาไว้ให้นะครับแต่นะครับท่านก็ได้ส่งจดหมายไปบอกผู้หญิงคนนั้นแล้วนะครับว่าท่านไม่ได้ยินดีที่จะแต่งงาน แต่ว่านะคนรับใช้ก็ทำการเปลี่ยนจดหมายนะแล้วก็ท่านก็ต้องแต่งงาน นะครับซึ่งผู้หญิงที่ท่านแต่งงานด้วยนะก็เป็นคนที่สนใจใน หลักธรรมเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองก็เลยไม่เคยนอนร่วมเตียงกันเลยก็คือนอนกันคนละฝั่งเตียงแล้วก็ยกแจกันไปวางบนเตียงนะครับแล้วก็นะครับ เมื่อบิดามารดาของทั้งสองนะครับเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองก็ทำการนะแบ่งนะสมบัติให้กับคนใช้ทั้งหมดและทั้งสองคนก็ออกบวชนะครับแล้วก็เดินทางนะครับ ภรรยานะของปิปผลินะชื่อว่านางภัตตกาปิลานีนะก็ไปบวชในสำนักของภิกษุณีนะครับส่วนพระมหากัสสปะนะก็ได้มาเจอพระพุทธเจ้านะแล้วก็ได้มาบวชกับพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ พระมหากัสสปะครับได้ รับการยกย่องนะหรือว่าเป็นเอตทัคคะด้านเป็นผู้ เอตทัคคะนะครับ ด้านเป็นผู้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้อยู่ธุดงค์ นะฮะ นะครับ ส่วนพระอานนท์นะก็ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าเหมือนกันครับว่าท่านเป็นเอตทัคคะนะครับด้านเป็นผู้ทรงพหูสูตรนะครับเป็นผู้มีปัญญามากสามารถจดจำนะครับเรื่องราวต่างๆได้มากมายเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของหลักธรรมเพราะว่าพระอานนท์เองนะก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่เป็นผู้มีบทบาทสำคัญอย่างมากนะในการสังคายนาครั้งที่1นะครับโดยอย่างที่ได้เล่าไปนะครับว่าในการสังคายนาครั้งที่1นั้นพระมหากัสสปะท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการทำการสังคายนานั่นเอง
จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างคอร์สเรียนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่สนใจอยากลงทะเบียนนะคะสามารถที่จะ add ไลน์เพื่อไปสอบถามข้อมูลกับทางสถาบันได้เลยสำหรับวันนี้พี่ขอลาเด็กๆทุกคนไปก่อนแล้วเราไปเจอกันในคอร์สนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย